สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมองอีสานผ่าน NBT ครับ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอนแก่น หรือช่อง สิบเอ็ด NBT ที วี อีสานครับ ทุกเรื่องราวเราจะพานำไปเกาะติดนะครับ ให้คุณผู้ชมได้รับทราบ ว่าณสถานการณ์ปัจจุบันนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจ คุณผู้ชมเคย เห็นภาพทางสื่อโซเชียลครับ มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ ซึ่งเป็นโรคที่ คนลุกน่ากลัว หลายคนมองข้าม หลายคนอาจจะเคยมีพฤติกรรมที่ชอบรับประทานกุ้งแช่น้ำปลาดิบๆ หรืออาหารสุกๆดิบๆ ปรากฏว่า มีโรคหนึ่งครับที่เป็นโรคพยาธิขึ้นที่ตา วันนี้จะมาคุยกันว่าโรคนี้เกิดจากอะไร น่ากลัวมากน้อยแค่ไหน วิธีการป้องกันและรักษาเกิดแล้วจะต้องทำยังไง ทางรายการได้รับเกียรติจากอาจารย์ประจำภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุธาสินี ศรีนวัฒน์ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
กำลังเป็นเรื่องที่ค่อนข้างได้รับความสนใจ คือหลายคนเห็นภาพก็เกิดบางคนอาจไม่คิดว่ามีโรคแบบนี้ด้วยเหรอ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ พิษณุโลก เป็นเรื่องที่มีคนไข้ วันดีคืนดีเหมือนเหมือนยึกยึกยือยือที่ดวงตาขึ้นตาขึ้นมา เหตุการณ์แบบนี้ที่พิษณุโลก อาจารย์ลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนนี้ล่าสุดเป็นไงแล้วฮะ
ของทางพิษณุโลกนี่ที่เห็นติดตามทางข่าวนะคะ
ครับ
ก็คิดว่าการมองเห็นน่าจะดีขึ้นบางส่วน นะคะแต่ว่าไม่น่าจะกลับมาได้เท่าเดิม
อืม ครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่จริงๆเกิดขึ้นที่พิษณุโลก ปรากฏว่าขอนแก่นเราก็มีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นไม่กี่วันเองค่ะ ก็มีคนไข้ถูกส่งตัวมาจากโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นเพื่อมารับการรักษาที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ค่ะ
ครับ ซึ่งเรื่องนี้อาจารย์ก็คือมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการดูแล แล้วก็ทำผลงานวิจัยไว้แล้ว ลองเกริ่นให้ให้คุณผู้ชมได้ทราบหน่อยครับว่าเป็นยังไงครับ
ใช่ หมายถึงคนไข้ล่าสุดใช่ไหมคะ
ตอนที่อาจารย์ทำผลงานวิจัยแล้วตอนนั้นว่ามีปริมาณที่ที่พบในประเทศไทย สิบแปด คน
อ๋อ
ครับ
อย่างนี้ค่ะ คือการติดเชื้อพยาธิในตาเนี่ยไม่ได้เกิดจากพยาธิตัวเดียวนะคะ มันสามารถเกิดได้จากพยาธิหลายๆชนิดนะคะ
อืม
แต่ว่าคนไข้ที่พิษณุโลกเนี่ยเกิดจากพยาธิบอดหนู นะคะ
อืม
ซึ่งพบมากในภาคอีสาน ทั่วประเทศทั่วโลกเนี่ยมีการรายงานผู้ป่วยประมาณ ห้าสิบ รายเท่านั้น ก็ถือว่าเป็นโรคที่พบได้น้อยมากนะคะ แต่ว่า ทางโรงพยาบาลศรีนครินทร์เนี่ยได้ทำ งานวิจัยรายงานผู้ป่วยเนี่ยมากที่สุดในโลก ก็เข้าใจว่าคุณหมอทางด้านพิษณุโลกก็คงจะมีการอ่านงานวิจัยของเรานะคะ ถึงได้มีการเกริ่นถึงในข่าว
อ๋อ
นะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นที่มาของนักข่าวก็เลยติดตามมาสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าทางเราเจอมากที่สุดใช่ค่ะ
ครับ คือหมายความว่ากรณีนี้คือเกิดขึ้นได้แต่ก็เปอร์เซ็นต์น้อยอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะ คือการติดเชื้อพยาธิปอดหนูนะคะ
อืม
จะขึ้นตาเนี่ยพบเพียง หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ
อืมอ่ะทีนี้พอขึ้นมาบนตาปุ๊บกลายเป็นโรคพยาธิขึ้นตาที่ที่กำลังเห็นกันในในโซเชียลณปัจจุบันนี้แหละครับว่าเป็นโรคพยาธิขึ้นตาโรคพยาธิขึ้นตานี่คือสาเหตุนี่เกิดจากอะไรครับคุณหมอ
ก็เกิดจากการที่รับประทานอาหารดิบนะคะ
อืม
เอ่อพอจากจักษุแพทย์ตรวจพบนี่ก็จะตรวจพบหนอนพยาธิในตาหรือว่าเนื้อเยื่อรอบๆตาค่ะ
ครับอาหารสุกสุกดิบดิบเช่นเมื่อสักครู่นี้เกริ่นไปแล้วก็คืออย่างกุ้งแช่น้ำปลา
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยพบว่าคนติดเชื้อพยาธิปอดหนูเนี่ยเกิดจากการรับประทานหอยหอยโข่งมากที่สุดนะคะ ทำให้ในภาคอีสานเรานิยมเรียกพยาธิปอดหนูว่าพยาธิหอยโข่ง เพราะว่าเกิดจากการรับประทานนะหอยโข่งดิบมากที่สุด
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วสามารถเกิดจากการรับประทานหอยทากยักษ์ หอยปัง กุ้งดิบนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นกุ้งน้ำจืดนะคะ ตะกรวดอย่างเงี้ยค่ะ ที่ทานดิบๆนะคะ
อ๋อ
ก็พบได้เหมือนกัน
กุ้งดิบนี่หมายถึงกุ้งฝอยนี่ด้วยไหมครับ
กุ้งฝอยก็ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม คือจริงๆชอบผมก็ชอบทานนะฮะจริงๆแล้วเราก็ไม่เคยรู้ไม่เคยรู้เอาจริงๆจากคนที่
ค่ะ
อาจจะไม่อยู่ในวงการทางการแพทย์อาจจะคนที่ไม่เคยเห็นคนไข้ที่เป็นโรคแบบนี้เราก็ไม่ได้กลัวหรอกเพราะเราไม่รู้เอาตรงเอาแบบธรรมดาตรงๆเพราะเราก็ชอบทานทีเนี้ยลักษณะของโรคเป็นยังไงฮะ
เอ่อคนไข้ส่วนใหญ่ก็จะมาด้วยอาการตามัวนะคะ แต่ว่าคือเวลามาพบจักษุแพทย์ด้วยอาการตามัวแล้วก็แสดงว่ามีการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อในตาเนี่ยพอสมควรแล้ว นั่นหมายความว่าพยาธิเนี่ยอยู่ในตามานานพอสมควรแล้วกว่าคนไข้จะมาพบจักษุแพทย์
อื
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อแม้ให้การรักษาอย่างเต็มที่แล้ว
ม
การมองเห็นส่วนใหญ่ไม่สามารถกลับมาได้เท่าเดิมนะคะ ส่วนใหญ่การมองเห็นจะไม่ค่อยดีด้วย ใช่ค่ะเพราะว่าแรกรับเนี่ยประมาณ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยเนี่ยคือมาด้วยระดับสายตา ถึงขั้นเรียกว่าตาบอดตามกฎหมาย ตอนที่มาพบจักษุแพทย์นะคะ
คือ ตาเสียไปแล้ว บอดไปแล้ว
เอ่อ ตาบอดตามกฎหมายนี่ไม่ใช่ว่าบอด บอด บอดสนิทนะคะ ก็คืออ่านตัวเลขได้ใกล้ๆอย่างเงี้ยค่ะ แบบต้องใกล้ๆมากๆถึงจะเห็นแบบนี้ค่ะ ก็เรียกว่าตาบอดตามกฎหมายเช่นกัน
อืม ไม่เกี่ยวกับสายตาสั้นหรือสายตายาว
ไม่ค่ะ อันนี้คือแก้ไขสายตาสั้นสายตายาวก็จะได้แค่นี้
อืม
ใช่ค่ะ
พูดแล้วก็จริงๆน่ากลัว สมมติว่าวิธีการที่เราสังเกตตัวเอง ลักษณะอาการแบบไหนที่เราคิดว่า เอ๊ะ เราควรจะรีบไปหาหมอทันที คัน ยิกยือ หรือมียังไงฮะของดวงตา
จริงๆถ้า เอ่อ ถ้าท่านใดมีอาการผิดปกติของตานะคะ ก็ควรจะพบจักษุแพทย์เพื่อได้รับการตรวจวินิจฉัยที่ถูกต้องนะคะเพราะว่า
ครับ
อาการทางตาเนี่ยไม่มีอาการจำเพาะนะคะ ไม่ใช่ว่าอาการตามัวแล้วจะเกิดจากพยาธิหรืออาการตาแดงจะเกิดจากพยาธิ อันนี้ไม่มีอาการจำเพาะ คือมันบอกไม่ได้ว่าตัวนี้เป็นพยาธิหรือเปล่า
อื
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ม
แนะนำว่าถ้ามีอาการผิดปกติควรจะพบแพทย์ดีที่สุดค่ะ
คือพูดไปก็เห็นภาพไปก็รู้สึกขออภัยคุณผู้ชมที่อาจจะกำลังรับประทานอาหารตอนนี้อยู่นะครับ เพราะนี่นี่คือลักษณะที่เขาอยู่ในดวงตาในวุ้นตาเหรอครับ
เอ่อในตานี่มีหลายชั้นนะคะ
ครับ
คือเราสามารถเจอได้ตั้งแต่ใต้เยื่อบุตาขาวนะคะ หรือว่าอยู่ภายในช่องด้านหน้าลูกตา
อืม ครับ
นะคะ อันนี้คืออยู่ที่เยื่อบุตาขาว เขาก็จะสามารถเอ่อกรีดแล้วก็หยิบออกมาได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
นะคะ กรีดหยิบออกมาได้เลยนะคะ มันก็อาจจะดิ้นดิ้นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็อยู่ในช่องด้านหน้าลูกตา ก็คือเหมือนกับคนไข้ล่าสุดที่ถูกส่งตัวมาจากโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
ครับ
ถ้าลึกลงไปอีก อ่ะ อันนี้เป็นอยู่ในด้านหน้าลูกตา อยู่ในช่องด้านหน้าลูกตานะคะ
อืม
ถ้าอยู่หลังเลนส์ลงไปเราก็จะเรียกว่าอยู่ในวุ้นตา
อืม
นะคะ ถ้าอยู่ในวุ้นตามันก็จะลอยไปลอยมา คนไข้ก็อาจจะมองเห็นเหมือนกับเป็นเงา เป็นเส้น ลอยไปลอยมา ซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่อาการเฉพาะเหมือนกัน เพราะมันมีหลายอย่างที่ทำให้เรามองเห็นเป็นเงาลอยไปลอยมาได้นะคะ เช่นวุ้นตาเสื่อมเราก็เห็นได้เป็นเส้นเงาลอยไปลอยมา อันนี้ก็เจอได้นะคะ เพราะฉะนั้นอาการไม่จำเพาะเลยค่ะ
อ๋อ อืม
ถ้ามีอาการผิดปกติแล้วก็ตัวเองทานดิบ รู้ตัวว่าตัวเองชอบทานดิบอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ถ้ากลัว ก็ควรจะมาตรวจเพื่อให้แน่ใจ
ครับ
นะคะ เพราะว่าคนไข้บางรายชอบทานดิบมาก ก็ทานยาถ่ายพยาธิเป็นประจำนะคะ ปีหนึ่งอาจจะทานสองครั้ง แต่ก็ยังเจอว่ามีพยาธิขึ้นตา แล้วก็มาพบจักษุแพทย์เช่นกัน เพราะฉะนั้นบางทีการรับประทานยาถ่ายพยาธิเนี่ย ถ้าเขาทานในระยะเวลาที่สั้นเกินไป บางทีก็อาจจะป้องกันพยาธิได้เพียงบางตัว
อืม
ใช่ค่ะ บางชนิดนะคะ
ลืมพูดไปก็รู้สึกแบบเหนื่อยใจไปครับเพราะเห็นภาพแล้วผมว่าตัวพยาธิที่เห็น
เหนื่อยใจเพราะว่าชอบทานกุ้งฝอยใช่ไหมคะ
ใช่ <laughs> ชอบทาน กุ้งแช่น้ำปลาคุณหมอจริงๆนะก็คือชอบอย่างกุ้งสดอย่างเงี้ยแหละฮะก็คือชอบมันเนี่ยมันมันก็อร่อยนั่นแหละครับแต่รู้สึกว่า
อ๋อค่ะ
เท่าที่เราเห็นภาพตัวพยาธิในดวงตาดิเราจะไม่รู้สึกตัวเลยเหรอครับว่าเขาพยาธิเขาชอนไชเขากลิ้งไปกลิ้งมาในดวงตา
เอ่อบางคนไม่ช่างสังเกตค่ะนะคะบางคนไม่ช่างสังเกตแล้วก็พยาธิที่ขึ้นตาเนี่ยส่วนใหญ่ก็
อืม
ถ้าเป็นพยาธิตัวจี๊ดตัวแค่ประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะคะถ้าเป็นพยาธิเอ่อปอดหนูเนี่ยจะตัว ตั้งแต่ สองจุดห้า ถึง สิบสองจุดห้า มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตัวมันเล็กแล้วไม่ได้อยู่ในตำแหน่งตรงกลางบางทีเขาก็อาจจะไม่สังเกตเห็น
อืม
ใช่ค่ะยกเว้นว่าตัวพยาธิก่อให้เกิดการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อแล้วคนไข้มีอาการตามัว ซึ่งที่สำคัญก็คือพวก ตำแหน่งที่ใช้รับภาพสำคัญนะคะก็คือขั้วประสาทตาหรือว่าบริเวณที่เป็น
ครับ
จอประสาทตาที่เอาไว้รับภาพนะคะซึ่งคนไข้ที่เราเจอพยาธิตัวยาวที่สุด น่าจะอยู่ในประเทศไทยนี่แหละค่ะสำหรับพยาธิปอดหนูนะคะจะตัวยาวประมาณ สิบสองจุดหก มิล คนไข้มาถึงคือมาด้วยอาการตาบอดสนิทเลย นะคะตาบอดสนิทเลยเพราะว่า มันไชเข้ามาผ่านขั้วประสาทตา เพราะฉะนั้นเส้นประสาทตาก็คือบอบช้ำบาดเจ็บมากก็จะมีเลือดออกจากขั้วประสาทตาเลยนะคะแล้วก็ตัวพยาธิมันอยู่ใต้จอตาขนาดใหญ่ มันเคลื่อนไหวยังไงมันก็จะเกิดการบาดเจ็บในตำแหน่งนั้นๆจอตาเซลล์ประสาทตามันก็เสียหายค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นคนไข้มาถึงก็คือบอดสนิทตั้งแต่แรกเลยอะค่ะ แต่เราก็ต้องทำการรักษาเพราะว่าเดี๋ยวพยาธิจะไชไปบริเวณอื่น ใช่ค่ะ
พยาธิอะไรที่ขึ้นตาได้ครับคุณหมอ
เอ่อที่เราพบมากที่สุดคือพยาธิปอดหนูนะคะ
ครับ
เอ่อพยาธิตัวจี๊ดนะคะพยาธิตัวตืด ซึ่งพยาธิตัวจี๊ดกับพยาธิตัวตืดนี่หมอเคยเจอที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์เนี่ยอย่างละรายแต่ก็เกือบยี่สิบปีก่อนแล้วนะคะ ใช่ก็ถือว่าเจอน้อยมากค่ะเรื่องของข้อมูลทางวิชาการเกี่ยวกับโรคพยาธิขึ้นตาที่มากที่สุดก็คือพยาธิปอดหนูนี่แหละค่ะสำหรับตัวจี๊ดกับตัวตืดเนี่ย คิดว่าเจอน้อยแบบ สิบรายในโลกแบบนี้ค่ะใช่ค่ะมันก็เลยไม่ค่อยมีข้อมูลที่เอ่อเป็นเปอร์เซ็นต์หรือเป็นตัวเลขให้เรามากนักค่ะ
คือคุณหมอจะบอกว่าคือจริงๆตัวเลขมันไม่ได้เยอะไม่ได้เห็นเยอะในในพื้น่ที่ภาคเราหรือพื้นที่ทั่วประเทศหรือทั่วโลกละอาเป็นทั่วโลกเลยมันไม่ได้เยอะแต่มันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดขึ้นได้ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้นี่ขึ้นอยู่กับร่างกายเราไหมครับหรือว่ายังไงครับ
ใช ทั่วโลกเลยใช่ค่ะ ใช่ เออน่าจะขึ้นอยู่กับโชคชะตานะคะ <laughs> คือพยาธิหอยโข่งหรือว่าพยาธิปอดหนูอะค่ะจะชอบเนื้อเยื่อประสาท เพราะฉะนั้นจริงๆส่วนใหญ่คนไข้จะมาด้วยเอ่อ
อืม
เยื่อหุ้มสมองอักเสบนะคะ คนไข้ก็จะปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียน
อืม
คือจะปวดมากๆเลยนะคะ แล้วก็อาการของการติดเชื้อของพยาธิตัวนี้นะคะ จะมีอาการหลังจากรับประทานอาหารดิบ สอง สัปดาห์ถึง สอง เดือน
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้น คนไข้ก็จะมาในระยะเวลานี้
ครับ
นะคะ เรื่องของเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากพยาธิตัวนี้เนี่ย คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาล ศรีนครินทร์นะคะ ก็มีผลงานวิจัยมากที่สุดในโลกเช่นกัน
อืม
ใช่ค่ะ เพราะตัวนี้เราน่าจะเจอแล้วก็รายงานมากที่สุดค่ะ
คุณหมอครับหลังจากที่สมมุติว่าเราเราเริ่มรับประทานอาหารสุกๆดิบๆกินหอยโข่งดิบกินกุ้งดิบเข้าไปแล้วแล้วบังเอิญเราดวงไม่ดีเราไปเจอพยาธิทั้งหมดที่เราพูดมาอาจจะปอดหนูหรือตัวตืดหรือตัวจี๊ดขึ้นมา การเจริญเติบโตนี้พอเข้าไปอยู่ในกระเพาะเราเขาจะไปไหนต่อยังไงต่อแล้วจะโฟกัสมาที่ตาเลยเหรอฮะ
อ๋อไม่ค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่ามันขึ้นอยู่กับโชคชะตา ขึ้นอยู่กับว่ามันจะชัยไปที่ไหนนะคะ อย่างพยาธิตัวตืดบางทีขึ้นสมอง
อืม
คนไข้ก็จะมีอาการชัก อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พยาธิตัวจี๊ดบางทีใช้มันจะชัยเก่ง บางทีก็จะชัยไปตามผิวหนัง บางทีเราเห็นเป็นเส้นใต้ผิวหนังแดงๆเป็นตัวพยาธิเลยก็ได้ค่ะ
อืม จะบอกเป็นเส้นเลือดนี่ก็ก็ไม่ก็ไม่ใช่แล้ว <laughs>
อ๋อ เส้นเลือดมันจะเห็นเป็นสีเขียวๆ แต่พยาธิมันจะเห็นเป็นเส้นแดงๆ
แดงๆนี่คือ
เพราะมันจะอักเสบอะค่ะ ก็จะเห็นเป็นเส้นแบบอย่างเงี้ยค่ะ
มีจริงใช่ไหมครับอันนี้
มีจริงค่ะ สามารถค้นรูปได้เลยทาง
พูดให้พูดให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพชัดเจนว่าเอ๊ะวันดีคืนดี
ใช่
เอ๊ะอะไรเส้นแดง
มันจะเป็นชัย เพราะมันชัยค่ะตัวตัวจี๊ดเนี่ยจะชัยเก่ง
ๆอืม อืม
ใช่ค่ะ
ปอดหนูล่ะครับ
พยาธิปอดหนูส่วนใหญ่จะชอบเซลล์ประสาท เพราะฉะนั้นมันจะไม่มาชัยตามผิวหนังอะค่ะไม่มาไม่มาค่ะ
ผิวหนังนี่จะไม่มาแล้ว
ก็จะไปแบบเยื่อหุ้มสมองอักเสบ ขึ้นตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหนื่อยฟังแล้วคือเราฟังแล้วความรู้สึกว่ามันมันเหนื่อย
เลิกทานใช่ไหมคะ
<laughs> คือจริงๆมันน่ากลัวคุณผู้ชมพอพอเราเราไม่ได้มาใกล้ชิดเราไม่ได้มานั่งเห็นภาพเราก็ไม่ได้รู้หรอกครับแต่พอเราได้มานั่งปุ๊บเราควรที่จะ เอาเป็นความรู้มาป้องกันตัวเราเองดีกว่าเพราะบางคนน่ะเป็นแล้วลำบากจริงๆมันเกิดการสูญเสียและเกิดการเสียหายไปแล้วมันจะเอายากพูดถึงความรุนแรงพูดถึงความน่ากลัวของโรคเนี้ยคุณหมอ
ใช่ค่ะ
น่ากลัวแค่ไหนครับ
เอ่อ จริงๆความรุนแรงของโรคเนี่ยขึ้นอยู่กับตำแหน่งของพยาธินะคะ ว่ามันอยู่ตรงไหน
ตำแหน่งที่น่ากลัวที่สุดคือ
น่ากลัวที่สุดก็คือที่จอรับภาพค่ะ
อืม
นะคะ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่า คือผู้ ผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมาพบแพทย์เมื่อมีอาการพอสมควรแล้ว อย่างที่บอกว่าที่หมอทำงานวิจัยมานะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ มาถึงก็คือ ระดับสายตาคือตาบอดตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกับว่าพยาธิเนี่ยมันอยู่ในตามาระยะหนึ่งแล้วอะค่ะ
อืม
บางคนมาถึงก็ขั้วประสาทตาก็แบบซีดไปแล้วนะคะ จอตา เอ่อ ผิวจอตาก็คือแบบเป็นลักษณะกระดำกระด่าง คือเซลล์มันตายเป็นหย่อมๆไปหมดทั่ว แสดงว่ามันก็ต้องอยู่ในนั้นมานานแล้ว แม้กระทั่งคนไข้รายล่าสุดนะคะ เราพบว่ามีพยาธิอยู่ช่องด้านหน้าของลูกตาใช่ไหมคะ แต่ว่าคนไข้เนี่ยมีการอักเสบภายในลูกตาค่อนข้างเยอะ เข้าไปจนถึงช่องด้านหลัง นั่นหมายความว่าตัวพยาธิเนี่ย มันชัยเข้าชัยออก คืออยู่ทั้งช่องด้านหน้า อยู่ทั้งช่องด้านหลัง แล้วมันก็ชัยไปชัยมาอย่างเงี้ยค่ะ จนมันเกิดการอักเสบภายในลูกตาค่อนข้างมาก คนไข้มาถึงแรกรับการมองเห็น เห็นเพียงแค่มือโบกที่ระยะหนึ่งฟุต ก็คือระยะแค่นี้ เห็นแค่มือโบกแค่นี้
อืม
นะคะ แต่ตอนนี้สามารถอ่านตัวเลขขนาดใหญ่ในระยะใกล้ๆได้แล้ว แต่ก็ยังมีการอักเสบเหลืออยู่ ค่ะ คนไข้จะมาตรวจติดตามการรักษาครั้งหน้าเมื่อ เอ่อ สัปดาห์หน้า ในสัปดาห์หน้าค่ะ
ย้ำเป็นความรู้ อาการอย่างไง ข้อสังเกตแบบไหนที่ควรจะ จะมาหาคุณหมอเลยครับ
ถ้ามีอาการผิดปกติทางตาค่ะ ไม่ว่าจะปวดตา ตาแดงนะคะ ตามัว เอ่อ หนังตาบวมแดง บางคนคิดว่าอาจจะเป็นแค่ เอ่อ เป็น เขาเรียกว่าอะไรคะ เป็น ตากุ้งยิงหรือเปล่าอะไรค่ะ ตัวจี๊ดเนี่ยค่ะ จะมาด้วยหนังตาบวมแดง มันจะบวมแบบ บวมแบบปูดออกมาเลยอะค่ะ นะคะ ตัวจี๊ดมักจะมาแบบนั้นมากกว่านะคะ
คนที่ตาแดง เป็นเหมือนต้อลม อะ อะไรแดง ๆ อย่างเงี้ย ก็ควรจะต้องไปเหมือนกัน ผมเป็นบ่อย
เอ่อ เรื่องต้อลมเนี่ย คนไข้จะไม่มัวนะคะ เขาก็จะไม่
อ๋อ
จะไม่เห็นแบบเส้นเงา อะไรลอยไปลอยมา เอ่อ พวกเยื่อบุตาขาว พวกนี้มันจะอยู่ด้านนอกลูกตา
เส้นเงาลอยไปลอยมาเป็นไงครับคุณหมอ?
จะ อย่างที่บอกว่าถ้ามีพยาธิลอยไปลอยมาในน้ำภายในลูกตา คนไข้ก็จะเห็นเป็นเงา เป็นเงาเงาลอยไปลอยมาแบบนี้
นั่นคือพยาธิเลยเหรอครับ?
เออจริง มัน จริงๆอาการไม่จำเพาะค่ะ มันอาจจะเป็นเม็ดเลือดขาว เป็นเส้นใยคอลลาเจน เม็ดเลือดแดง มันเป็นได้หมด ถ้ามันมีลอยไปลอยมาในวุ้นตา คนไข้ก็จะเห็นเป็นเงา
อันนั้นอันตรายไหมครับ ถ้าอย่างงั้น
หมายถึงอะไรคะ
ที่เป็นเงา ๆ ลอยไปลอยมาในตา
เอ่อ สาเหตุที่พบมากที่สุดคือวุ้นตาเสื่อมในคนสูงอายุ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้อันตราย อย่างที่บอก
ครับ
เพราะฉะนั้นอาการมันไม่จำเพาะค่ะ ถ้าคุณไม่มีความเสี่ยง หมายความว่าถ้าคุณไม่รับประทานอาหารดิบ คุณก็ไม่ต้องกลัวว่ามีพยาธิขึ้นตา ถูกไหมคะ
<chuckles>
ใช่ค่ะ
รับประทานครับ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นต้องระมัดระวัง
<laughs> นั่นคือ <chuckles> ต้อง ต้องระมัดระวัง สรุปก็คือว่าย้ำว่าถ้าสมมุติเริ่มมีความผิดปกติของดวงตา
ใช่ค่ะ
อาจจะตามัวหรือ
ค่ะ
คันเป็นพิเศษ แดง บวมแดงเป็นพิเศษ ก็ควรจะรีบไปหาหมอทันที อย่าปล่อยให้มันถึงขั้นกับว่า ตาบอดตามกฎหมาย
ใช่ค่ะ
<chuckles> ชชอบคำนี้ คือมันบอดไปแล้วใช่ไหมครับคุณหมอ?
ใช่ค่ะ เอ่ โดยทั่วไปถ้าเราจะบ่งบอกว่าคนไข้ตาบอดหมายความว่าระดับสายตาต้องแย่มากทั้งสองข้างเราถึงจะเรียกว่าคนไข้เป็นคนพิการทางสายตา
ครับ
นะคะแต่ว่าระดับตาบอดตามกฎหมายเราสามารถบอกเป็นตาตาได้ นะคะซึ่ง จริงๆแค่เห็นตัวเลขระยะใกล้ๆตัวใหญ่ๆเนี่ยได้แค่นั้นเราก็ยังเรียกว่าตาบอดตามกฎหมายอยู่นะคะ
อันนี้คือเป็นไข่พยาธิเหรอครับคุณหมอ
เออ <laughs> อันนี้ไม่ได้เอารูปมาให้ดูไม่แน่ใจว่าเอารูปมาจากไหนอะค่ะ
หรือว่า อืม ลักษณะภาพ
อันนี้ค่ะเป็นตัวพยาธิ
อืม
ใช่ค่ะที่เขาซูมมาเนี่ยคือเขาจะให้ดูว่าพยาธิเนี้ยเป็นเพศผู้หรือเพศเมีย
อา
ใช่ค่ะเวลาเราดูพยาธิในลูกตาเนี่ยโดยทั่วไปจักษุแพทย์สามารถดูแล้วสามารถบอกชนิดของพยาธิได้คร่าวๆว่าถ้าเป็นพยาธิตัวจี๊ดอาจจะตัวขนาดประมาณสัก
ครับ
หนึ่งจุดห้า มิล หัวท้ายแหลมตัวป้อมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นพยาธิปอดหนูก็จะตัวยาวๆตัวเท่าๆกันเป็นพยาธิตัวกลม ดูจากรูปร่างหน้าตาเนี่ยจักษุแพทย์พอจะบอกได้ว่าเป็นพยาธิชนิดไหนแต่ถ้าเราจะลงรายละเอียดว่าเป็นพยาธิระยะตัวอ่อนระยะไหน เพศอะไร ชนิดที่แบบละเอียดลงไปอีกอะค่ะก็ต้องอาศัยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านปรสิตวิทยาหรือว่าทางด้านพยาธิโดยเฉพาะค่ะ
ครับ ทั้งหมดที่เราพูดมาเพื่อไม่เป็นการให้เขาขึ้นมาที่ตาหรืออวัยวะอื่น ๆ ของร่างกาย วิธีการป้องกันและรักษาต้องทำยังไงครับ?
ง่ายง่ายเลยค่ะก็คือ
ง่ายเลยใช่ไหมครับ?
ไม่รับประทานอาหารดิบค่ะ
อ๋อ
<laughs> นะคะไม่รับประทานอาหารดิบเพราะว่าในอาหารดิบไม่ได้มีแต่พยาธินะคะเชื้อแบคทีเรียก็มี
ครับ ครับ
ที่เคยเป็นข่าวในประเทศไทยก็อยู่ทางภาคภาคภาคเหนือ นะคะที่เขาจะทานลาบลู่ภาษาภาคเหนือค่ะ
ลู่ลาบ
นะคะ
อา ครับ
นะคะที่มันจะแบบเป็นเลือดเลือดเลยอะค่ะ
น้ำเลือด ๆ เลย
ใช่ใช่ค่ะก็จะมีเชื้อแบคทีเรียซึ่งคนไข้เวลาเป็น ถึงขั้นเสียชีวิตก็มีที่รอดชีวิตก็มีทั้งตาบอดมีทั้งหูหนวก นะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่พยาธินะคะเชื้อแบคทีเรียก็มี
วิธีการป้องกันก็คือไม่รับประทานดิบ
อาหารดิบใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดสมมุติเป็นแล้วล่ะครับ
โอ้ถ้าเป็นแล้วก็ต้องรักษานะคะถ้าเอ่อเราเห็นพยาธิภายในดวงตาเราควรจะผ่าตัดเอาออกมาดีที่สุด เพราะว่าต่อถ้าเราไม่เอาออกก็ไม่รู้ว่ามันจะไชไปที่ไหนต่อ
ไม่ใช่ว่าวันดีคืนดีส่องกระจกแล้วเห็นเหมือนตัวใส ๆ อยู่ในดวงตา แล้วแบบใช้เข็ม ไม่ได้ใช่ไหมครับแบบนั้น?
เอ่อใช้เข็มหยิบเอาเราอาจจะอันตรายนะคะเพราะเข็มมันอาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บที่ที่มากกว่านั้น
<chuckles> <laughs> เออ ห้ามเลย ต้องมาหาคุณหมอ <chuckles> ครับ
ใช่ค่ะไม่ควรทำเอง ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ นั่นคือวิธีการป้องกัน ถ้าเป็นมากก็คือต้องป้องกันได้ รุนแรงสุดเลยก็คือทำให้สูญเสียการมองเห็นไปเลยเหรอครับ?
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จริงอยากคุยต่อ อยากคุยต่อมากคนนี้ เพราะ เพราะคุณหมอเป็น เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านดวงตาโดยเฉพาะ แต่ว่าเดี๋ยวโอกาสหน้าต้องเชิญมาอีก ถ้าคุณผู้ชมที่รับชมอยู่เกิดความสงสัย อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากจะปรึกษาเพิ่มเติม
ค่ะ
มีช่องทางอื่นให้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าศึกษาเพิ่มเติมไหมครับคุณหมอ?
ค่ะตอนนี้ภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะได้มีการเผยแพร่ความรู้ให้กับประชาชนนะคะก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับ เอ่อ โรคตาที่สำคัญแล้วก็พบบ่อย ถ้าประชาชนที่ เอ่อ สนใจนะคะ สามารถเข้าไปอ่านได้ในเว็บไซต์ของภาควิชาได้เลยค่ะนะคะ
ครับ
แต่ตอนนี้อาจจะยังไม่มีเกี่ยวกับพยาธิขึ้นตา เพราะว่ามันเป็นโรคที่พบน้อยนะคะ เอ่อ โรคที่สำคัญสำคัญเนี่ยจะเป็นแบบโรคเบาหวานขึ้นตา ต้อกระจก ต้อหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะเป็นโรคตาที่สำคัญในระดับประเทศนะคะ ที่เรายัง ยังต้องเจออยู่ทุกวัน ยิ่งในช่วงมีการระบาดของโรคโควิดเนี่ย คนไข้หลายรายไม่รับการรักษา หมายถึงว่าไม่กล้ามาโรงพยาบาลนะคะ คนไข้เบาหวานบางรายก็ เอ่อ เขาเรียกว่าไม่ได้ ไม่ได้ไปรับยาที่โรงพยาบาล เขาก็จะส่งยามาให้ที่บ้าน ก็จะไม่ทราบว่าตัวเองน้ำตาลขึ้นน้ำตาลสูงอย่างนี้นะคะ คนไข้มาถึงบางทีก็ขาดยา เอ่อ โรคทางตาเบาหวานขึ้นตาเป็นรุนแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้ก็เจอพอสมควรเลยค่ะ
อืม ช่องทางที่คุณหมอบอกไปนั่นคือไปศึกษาไปอ่านเพิ่มเติมไปหาความรู้เพิ่มเติมได้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะแชทหรือว่า inbox เข้าไปถามมีไหมครับ
เอ
มีเพจไหม่ครับ
อ มีของเว็บไซต์ก็จะมีเบอร์ติดต่อนะคะมีช่องทางการติดต่อในนั้นใช่ค่ะ
อ๋อมีช่องทาง เข้าไปโทรสอบถามกันได้เป็นเรื่องของการป้องกันจริงๆ อิจฉาคนที่เกิดมาแล้วดวงตาสวยๆ ตาดำสวยๆ เนี่ย อยากมีแบบนั้นบ้างจังเลยนะครับ เพราะว่าดู ดูมองแล้วเพลินดีสวยงามดี แต่ก็ต้องป้องกันดวงตาของเราด้วย
ค่ะ
ก่อนจบรายการครับ คุณหมออยากจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมให้คุณผู้ชมได้เน้นย้ำแล้วก็ป้องกันโรคเกี่ยวกับพยาธิหน่อยไหมครับ
เอ่อ การติดเชื้อพยาธิในตานะคะ มันจริงๆพบได้น้อยนะคะ แต่ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยค่อนข้างมาก
ครับ
แล้วก็คนไข้หลายๆรายเนี่ยก็สูญเสียการมองเห็นนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ แม้จักษุแพทย์จะพยายามรักษาอย่างเต็มที่แล้ว ส่วนใหญ่การมองเห็นก็จะไม่ได้ดีขึ้นมากนักนะคะ เอ่อ การป้องกันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเฉพาะเรื่องของการรับประทานอาหารดิบนะคะ พยาธิบางตัวนะคะ ก็สามารถไชผ่านเข้าทางผิวหนังแผลทางผิวหนังได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่า เอ่อ เกษตรกรนะคะ ถ้าเกิดว่าจะต้อง เอ่อ บาดแผล มีบาดแผลที่เท้าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ควรจะต้องใส่รองเท้าที่มิดชิดนะคะ ถ้าจะย่ำน้ำ น้ำโคลนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ควรจะใส่รองเท้าบูท แล้วก็ควรจะทำแผลให้ ให้สะอาดนะคะ ดูแลแผลหมายถึงทำแผลทุกวันให้ ให้แผลมันหายดีนะคะ พยาธิที่จะใช้เข้าตามบาดแผลก็เช่นพยาธิแส้ม้า พยาธิตัวจี๊ดนะคะ หรือพยาธิบางตัวก็จะอยู่ในสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงก็เช่นสุนัขแมวนะคะ เพราะฉะนั้นเวลา เอ่อ ทุกท่านเล่นกับสัตว์เลี้ยงแล้วอะค่ะ ก่อนที่จะมารับประทานอาหารหรือหยิบจับอาหารก็ควรจะล้างมือให้สะอาด ก็ต้องระวังโดยเฉพาะบุตรหลานในบ้านนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยอะค่ะ
เป็นความรู้ที่เราต้องคือป้องกันไว้ดีกว่ามาแก้ทีหลังนะครับเป็น
ใช่ค่ะ
เป็นความรู้ที่ถึงแม้ว่าตัวเลขจะไม่ค่อยเยอะแต่ ผมเชื่อว่าเป็นแล้วไม่คุ้มหรอกครับอันตรายยิ่งยิ่งกับดวงตาของเราเราต้องใช้ดวงตาในการดำรงชีวิตประจำวันในการมองเห็นนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับขอบคุณท่านอาจารย์ รองศาสตราจารย์ แพทย์หญิงสุธาสินี ศรีนวัฒน์อาจารย์ประจำภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอกาสหน้าอยากเชิญมาอีกสะดวกไหมครับเป็นการให้ความรู้เรื่องตา
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ยินดีอาจารย์รับปากแล้วนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการมองอีสานผ่าน
<chuckles>
NBT แล้วครับผมและคุณหมอพร้อมทีมงานลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ